โอ้โห เป็นรถไซส์ Compact SUV ที่กว้างหน้าตาดี ใช้งานง่าย ขับสบาย ขับนุ่ม วิ่งได้เป็นพันกิโลเลยทุกคน And yo สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับพี่ต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผม วันนี้ครับทุกคนใครเป็นแฟนกับฉางอันนะครับ วันนี้เขาเปิดตัว deepal S05 รุ่นใหม่ที่เป็นถือว่าเป็น Compact SUV น้องเล็กสุด และที่สำคัญทุกคนรอบนี้นะครับ ใครบอกว่าไฟฟ้าล้วนอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่โดนคนที่วิ่งไปไกลๆหลักพันกิโลนะวันนี้เขาเลยจัดให้นะครับ กับซีรีส์ใหม่นะครับคือ REEV ที่มีเครื่องยนต์มาปั่นไฟเพิ่มพลังงานให้กับรถเขาวิ่งได้ไกลขึ้นเรียกว่าปกติเราเห็น BEV อยู่แล้วนะครับ รอบนี้ range เขาจะ up เป็นมากกว่า 1,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ฉะนั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าต่างเขาเป็นยังไงไปลองขับกันนะครับผมไป มาดูภายนอกกันครับทุกคน เพราะวันนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันจะมีทั้งรุ่น BEV แล้วก็รุ่น REEV อย่างที่บอกไปนะครับ BEV เนี่ยเริ่มต้น 799 ซึ่งราคาค่อนข้างดีน่ารักนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ารุ่นที่น่าสนใจสำหรับผมคือ REEV เว้ยทุกคน เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบบางทีเราไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยเราอยากพกเครื่องปั่นไฟไปด้วยการที่มีเครื่องยนต์อยู่ข้างในเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเราสามารถเติมน้ำมันได้ปกติเข้าปั๊มได้เลย เติมเข้าเครื่องยนต์4สูบ 1.5 ลิตรเขาก็จะปั่นน้ำมันของเราฟึบฟึบฟึบแต่ว่าไม่ได้ปั่นไปเป็นพลังงานเพื่อลงล้อนะครับแต่เขาปั่นไปเป็นพลังงานเพื่อไปเก็บในแบตเตอรี่ของเรา ซึ่งจะทำให้ range ของเราเนี่ยไกลขึ้น รวมๆแล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรครับทุกคนถ้าน้ำมันเต็มแบตเต็มนะครับสุดยอดมากนะทุกคนไกลมากมาดูการออกแบบข้างหน้ากัน ทางฉางอันเนี่ยบอกว่า deepal S05 คันนี้นะครับเป็น Compact SUV เป็นรุ่นน้องเล็กสุดนะครับเหมือนกับเป็นรุ่นน้องของ S07 นะทุกคน ซึ่งผมส่วนตัวชอบดีไซน์ของ deepal อยู่ละมันดูหล่อดูเท่นะครับเส้นสายดูเรียวดูเฟี้ยว แล้วก็มีการออกแบบไฟหน้าตรงนี้ให้เป็น Interstellar Flying Wing นะครับรูปทรงของเขาเนี่ยจะเป็นความอวกาศขึ้นมานะ แล้วก็ช่องดูดลมตรงนี้เนี่ยก็เป็น Active Aero ด้วยสามารถปิดก็ได้นะครับ เพื่อลู่ลมมากที่สุดแต่ว่าเมื่อเครื่องหรือว่าแบตเตอรี่ร้อนเขาก็จะสามารถเปิดเพื่อรับอากาศขึ้นมา cool ระบบต่างๆ ภายในนะครับ แล้วพอปิดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่า CD ของเขาเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่า Supercar นะครับ 0.25 เท่านั้นนะเขาให้ Max 18 มาเรียบร้อยนะครับ
หรือถ้าเพื่อนๆอยากกดออปชั่นให้สุดตารางครับ ก็มีล้อ 20 นิ้วให้เลือกใส่ได้ด้วย
ส่วนลายแม็กเนี่ยไม่ได้ออกแบบแค่สวย แต่ช่วยในการแบบรีดลมเป่าเบรกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ด้านข้างของเขายังคงความเป็น minimal futuristic อยู่นะครับ สวยงามประตูทุกอย่างเรียบไปกับตัวรถนะครับเพื่อลดค่า CD ให้มากที่สุด หลังคาแก้ว panoramic glass เต็มบานทุกคนนี่ แล้วก็มีความลาดแล้วก็บานออกข้างๆ คือมันเป็นการออกแบบสไตล์แบบผมชอบนะ มันแมนเท่ๆดีนะครับ ไฟท้าย LED เป็น light bar ยาวนะครับ ตามสไตล์ Deepal พร้อมกับโลโก้ Deepal ตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีแต่งลาย diffuser นิดหน่อยนะครับ เพิ่มความ aerodynamic เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ S05 นะ มีใบปัดน้ำฝนมีนี่เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับนะไฟเบรกของเขาเทียบของด้านหลังนะครับถึงแม้จะเป็น Compact SUV แต่ก็สามารถเก็บของได้ให้เยอะเหมือนกันนะครับคันนี้เป็น REEV เนี่ยก็จะเก็บของได้น้อยกว่า BEV นิดนึง อย่างคันนี้ก็จะได้ 464 ลิตร แต่ถ้าเป็น BEV เนี่ยก็จะได้มากกว่านะครับก็เป็น 492 ลิตรนะครับผมนะแต่แค่นี้ก็เพียงพอนะทุกคนไปต่างจังหวัดทั้งครอบครัวสบายครับไม่มีปัญหา นี่เขามีความจุด้านหน้าอีกนะครับผมแต่ว่าต้องเป็นรุ่น BEV นะครับก็จะได้อีก 159 ลิตรนะครับแต่เนี้ยพอเป็นเครื่องยนต์นี้เขาก็ปิดไว้สวยงามแบบนี้นะครับก็จะไม่มี frunk นะแล้วก็มี trunk แทนทุกคน โอเค ไปดูข้างในกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ deepal S05 ครับทุกคนแน่นอนมี Welcome จอ Welcome Seat ทุกอย่าง Welcome เราตามสไตล์ deepal นะครับ รอบนี้เนี่ยเขามากับจอ 15.4 นิ้วนะครับ ความละเอียด 2.5K ชัดๆ แล้วก็กราฟิกลื่นไหลสวยงามนะครับ ชิป Snapdragon ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็พูดถึงจอนะครับ หลักๆ เราก็ควบคุมต่างๆ จอตรงนี้ได้นะครับ เหมือน Deepal ที่เราคุ้นชินกัน แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือระบบ AR HUD นะครับ Heads Up Display ที่นอกจากจะบอกความเร็วแล้วเนี่ยยังสามารถบอก map ของเราได้บอกระยะทางบอก range เรียกว่าบอกเพิ่ม 3 ส่วนแล้วเราก็สามารถปรับได้ด้วยนะทุกคนนะ work มากๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเป็น D clutch เกียร์ยังอยู่ด้านขวาเหมือนเดิม ปรับไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนอยู่ซ้ายนะครับ นี่เจ๋งมากมี wireless charging ได้สูงสุด 50 วัตต์ทุกคนนะแต่ผู้ใช้ iPhone ก็เท่านั้นนะครับ เพราะเขาจำกัดได้แค่ 15 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ วางแก้วน้ำ2อันสวยงามนะครับ ที่เก็บของตรงกลางวางของปกตินะครับ และที่น่าตกใจนะครับรถราคาเท่านี้นะครับ Compact SUV มี Memory Seat ทุกคนนี่เราสามารถบันทึกได้ 3 แบบนะครับ จะแบบหลักเลยเนี่ยคนขับหลักเป็นแบบนี้สำรองอ่ะก็เหมือนตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็สำหรับพักผ่อนแบบกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปรับให้เป็นแบบว่าพักผ่อนเลยปุ๊บ
ยิ่งเขาได้เบาะไฟฟ้าที่มีที่รองขายิ่งสบายเลยครับทุกคน
มีเบาะอุ่นนะครับ มีเบาะเย็นให้เรานะครับ แต่ในเมืองไทยก็คงจะใช้เบาะเย็น เฮ้ย แต่จะว่าไปช่วงหนาวที่ผ่านมาเนี่ย หนาวเลยนะทุกคน 20 กว่าองศานะครับ 20 ต้นๆเนี่ยเบาะอุ่นอาจจะได้ใช้นะครับ ปีหนึ่งในไทยจะมีสักเดือน 2 เดือน ใช้ก็ฟินนะฟินเลย และรถคันนี้เหมาะกับสาวๆมากครับ เพราะว่ามีช่องเก็บของเยอะถึง 35 จุดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บของไม่พอเลยนะ จุๆกันไปเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าภายในก็จะเป็น minimal futuristic สวยงามนะครับ และความสะดวกสบายนะครับ คันนี้เนี่ยมีลำโพงจาก deepal นะ14 ตัวนะครับ Ambient Light 64 สีสวยงามตอนคืน และมี cooler box เว้ยทุกคนนี่คอนโซลนี้ไว้เครื่องสำอางผู้หญิงนะ ก็จะไม่ร้อนนะครับ เย็นๆไปตลอดทางเลยอ่ะนะเขาคิดมาแล้วนะครับทุกคนไปดูเบาะหลังกัน นี่คือด้านหลังของ deepal S05 ครับทุกคนต้องบอกว่า เฮ้ย มันกว้างนะเว้ย ถึงแบบจะเป็น Compact SUV ทาง deepal บอกนี่คือไซส์เล็กที่สุดของเรานะที่เป็น SUV แต่ดูดิ ดู Leg Room knee room ผมเหลือ โอ้โห เหลือเยอะมากผม 177 นะครับ นี่เป็นตำแหน่งการนั่งที่ขับสบายด้วย ไม่ได้ใกล้พวงมาลัยนะครับ เหลือเยอะมากครับ แล้ว headroom ก็เหลือสบายๆนะครับ พี่ๆที่สูง 180 185 ก็เข้ามาไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ เบาะนั่งนิ่มดีนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ได้เป็น coupe เกินไปเนี่ยก็เลยทำให้feeling ของผู้โดยสารหลังเนี่ยรู้สึกโปร่งนะครับ รวมกับกระจกข้างบนเนี่ยก็โปร่งสบายเลย นั่งสักพันโลก็สบายๆนะครับ วางของวางแก้ว เฮ้ย นั่งสบายจริง คือนั่งยาวๆได้เลยนะครับ เป็นรถที่โอเคนะครับ จริงๆ ภายในภายนอกของ BEV กับ REEV จะไม่ต่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า ว่าทั้ง 2 แบบจะเป็นยังไงครับ ไป
แต่ก่อนที่จะไปขับกันครับ เรามาดูตัวเลขกันก่อนดีกว่า
ทั้ง BEV ไฟฟ้าล้วนและ REEV ที่เป็นเหมือนกับการพกเครื่องปั่นไฟเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถไกลหาที่ชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เริ่มจาก BEV กันก่อนเลย มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับหลัง 238 ม้ากับแรงบิด 320 นิวตันเมตรทำสู่ 100เนี่ยใน 7.3 วิ top speed ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขามากับแบตลิเธียมไอออนแบบ LFP 56 กิโลวัตต์อาว
ขับได้ไกลสุด 470 กิโลเมตร ชาร์จเร็วสุด 151.5 กิโลวัตต์
30-80%เนี่ยใน 15 นาที
และช่องชาร์จแบบ AC ได้ 6.6 กิโลวัตต์
REEV เขามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ขับหลัง 218 ม้า กับแรงบิด 320 นิวตันเมตร ปั่นไฟจากเครื่อง 1.5 ลิตร 4 สูบ 97 ม้า ทำสู่ 100 เนี่ยใน 7.9 วิ และ top speed ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตลิเธียมไอออนแบบ LFP 27 กิโลวัตต์อาว
ขับได้ไกลสุดทะลุ 1,000 กิโลเมตร
DC Fast Charge 30-80%ใน 20 นาที นี่น่าจะเป็น test drive แรกเลยนะครับ ของประเทศเรานะครับ ที่เราจะได้ลอง S05 นะคันที่เราลองเนี่ยก็คือเป็นรุ่น BEV หรือไฟฟ้าล้วนนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเราดูกันแล้วเนี่ยในไฟฟ้าล้วนเนี่ยมันก็จะแรงกว่านิดนึงประมาณ 20 ม้านะครับผมไปลองอัตราเร่งกันอันนี้มี launch control ไหมอ๋อไม่มีนะครับ โอเค 3 2 1 ครับผมไป 0-100เนี่ยก็จะทำได้ประมาณ 7 วิกว่าๆนะครับผม ไปแบบรถใช้งานนะทุกคนต่อไปเนี่ยเราก็ไปลองสลาลอมกันต่อแบบรุนแรงขึ้นอีกนิดนึง แต่รถเขามันมีระบบช่วยเหลือเยอะมากนะทุกคนนี่ผมพยายามจะแบบ เอารถให้มันหลุดอะ แต่ ด้วยระบบ safety ของเขาเขาก็ตัดการทำงานนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะใครที่บอกว่าขับรถ SUV ที่เป็นไฟฟ้าแล้วมันหนักด้วยขับหลังด้วยมันจะเป็นยังไงนะวันนี้ผมก็พยายามจะ test ให้มันออกที่สุดแล้วแต่ด้วย ระบบช่วยเหลือของเขานะครับก็สบายหายห่วงเปลี่ยนเร็วๆฟึบเร็วๆฟึบ ฟึบ จิมยิ้มอะไร <laughs> จิมยิ้มอะไรครับเอ้ยดีนะเว้ยดี รู้สึกปลอดภัย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น้องจิมซึ่งนั่งหลังตลอดการ test ของผมรู้สึกก็คือถึงคนขับข้างหน้าจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลี้ยวได้คมขึ้นแต่ character การนั่งด้านหลังก็ยังคงเด้งกว่าด้านหน้าเหมือนเดิมครับ
ต่อไปนี่ทุกคนมาทดสอบความนุ่มนวลของช่วงล่าง นะครับผม คือการขึ้นลูกระนาดแบบนี้แน่นอนรถมันก็ต้องสั่ง ตามหลักฟิสิกส์อยู่ละแต่ในเรื่องของการซับแรงกระแทกเนี่ยผมว่าโอเคนะคือมันไม่ได้แบบกระด้างอ่ะ โดยรวมแล้วผมว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มนวลเป็นรถไซส์ compact SUV ที่กว้าง หน้าตาดี ใช้งานง่ายขับสบายขับนุ่มต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลอง REEV กันนะทุกคนที่มีเครื่องมาช่วยปั่นไฟด้วยจะเป็นยังไงครับไปทุกคน รอบนี้นะครับเรากดไปแล้วครับผมมากับ REEV นะครับผมที่มีเครื่องยนต์นะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราพกสถานีชาร์จไปด้วยนะครับเติมน้ำมันไปเครื่องยนต์ของเขาก็จะปั่นพลังงานนะครับเป็นกระแสไฟไปเลี้ยงแบตเตอรี่ก็เลยทำให้รถของเราวิ่งได้ไกลขึ้นนะเฮ้ยผมว่าหลักการนี้มันค่อนข้าง work กับประเทศไทยนะเพราะว่ารวมๆแล้วเนี่ยวิ่งได้เป็นพันกิโลเลยทุกคนนะ แล้วดูว่า มีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่า โอ้โห ก็ยังคงตัวทรงตัวได้ดีสวยงามเหมือนเดิมนะครับความรู้สึกของรถเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากมายเลยจิมยิ้มอะไรคุณอย่ายิ้มดิ
แรงเกิน
<laughs> นะแต่ก็พยายามจะแบบทำให้ พยายามจะทำให้เครื่องยนต์มาติดมันก็ไม่ติดนะหรือมันติดแล้ว
ติดแล้วครับ
อ๋อนี่ติดแล้วเหรอครับ
ครับ
แทบไม่รู้สึกเลยนะมันไม่เหมือนสมัยไอ้อะไรนะ Nissan Kick E ที่แบบติดปุ๊บรู้เลยติดอันนี้ติดแล้วเหรอใช่เหรอ
ครับ
ผมมันเงียบไปนะจริงเหรอถ้าใช่นี่ Amazing เลยนะเนี่ยคือพอเป็น มีเครื่องมาด้วยเนี่ย feeling การขับไม่ต่างกันเยอะครับถ้าดูตัวเลขก็อาจจะแรงบิดเท่ากันแรงม้าน้อยกว่ากัน20ตัวก็แทบไม่ต่างแล้วกันสิ่งอำนวยความสะดวก feeling การขับแทบไม่รู้สึกแต่สิ่งที่ต่างแน่ๆเนี่ยคือคันนี้ระยะทางของเราไปได้เป็นพันกิโลนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสถานีชาร์จอะไรต่างๆว่าจองคิวทันหรือไม่ทันเพราะว่าถ้าไม่ทันไม่มีที่ชาร์จฉุกเฉินจริงๆเขาก็สามารถใช้น้ำมันปั่นออกมานะครับเป็นกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่เราได้ก็ขับต่อได้อะทุกคนนะเจ๋งมากนะครับถ้าถามผมใช้งานจริงเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยชอบ REEV มากกว่าครับยิ่งเป็นรถใช้งานด้วยไปต่างจังหวัดไกลๆจะได้ไม่ต้องคิดเยอะครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับ deepal S05 วันนี้นะครับ สีน่ารักน่าชังนะครับผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถมาดูได้ที่งานบางกอก International Motor Show นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 6 เมษายนนะครับโปรโมชั่นเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณทางฉางอันไทยแลนด์นะที่เชิญพวกเรามาจัดรถสวยๆ ให้ test กันแบบนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับแน่นอนที่สุดกว่านั้นครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบชอบคลิปนี้เชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ